ลูกท้องอืดอาการอย่างไร ลูกท้องอืดเป็นอาการที่เจอได้ปกติ โดยเฉพาะกับน้องเด็กที่อายุน้อยกว่า 4-6 เดือนลงมา มักพบอาการท้องอืดนี้หลังจากที่ลูกกินนม หรือขณะที่ลูกกินนมแล้วมีลมในท้อง ลูกจะมีอาการปวดท้องร้องไห้งองแงอึดอัดบิดตัวไปมาแอ่นตัวท้องป่อง ท้องแข็งดูไม่สุขสบาย และลูกบางคนมีลมในท้องมาก็จะเจอว่าลูกเรอบ่อยผายลมบ่อย เหล่านี้คืออาการท้องอืดในเด็กค่ะ ลูกท้องอืดเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะแม่ 1. ระบบการย่อยอาหารของเด็กนั้นยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ 2. ลูกกลืนลมเข้าไปในท้องขณะดูดนม สามารถเจอได้ทั้งกรณีน้องเด็กที่ดูดนมจากขวด และน้องเด็กที่ดูดนมจากเต้า หากเต้านมของคุณแม่นะคะ ปริมาณน้ำนมไหลแรงเร็วนะคะ ลูกอาจจะกลืนลมเข้าไปในท้องก็อาจทำให้ลูกเกิดอาการท้องอืดได้ 3. คุณแม่ไม่ได้จับลูกเรอหลังกินนม 4. ลูกร้องไห้บ่อย ยิ่งร้องลมยิ่งเข้าท้องได้มาก ก็เลยจะทำให้ลูกของเราท้องอืดได้ 5. สาเหตุจากโรคอื่นๆ เช่นลูกของคุณแม่แพ้โปรตีนนมวัว หรือว่าลูกเกิดสภาวะท้องเสีย กระเพาะจึงไม่สามารถที่จะย่อยโปรตีนของนมได้ ลูกท้องอืดดูแลลูกง่ายๆ 3 วิธีดังนี้ค่ะ 1. จับลูกเรอทั้งขณะกินนมและหลังกินนม 1. อุ้มลูกพาดบ่า มือข้างหนึ่งประคองก้นลูกไว้ มืออีกข้างประคองศีรษะแล้วก็ไทยทอยลูก จากนั้นจับลูกพาดบ่า ให้ลิ้นปี่ของลูกกดที่ไหล่ของคุณแม่ และให้หน้าลูกหันมาอีกทางด้านหนึ่ง ให้หลังลูกเหยียดตรงเพื่อให้หลอดอาหารเหยียดออก ใช้มือของคุณแม่นะคะ แถบที่หลังลูกเบาๆ จะลูบขึ้นหรือว่าลูบลงก็ได้ 2. จับลูกเรอในท่านั่งจัดให้ลูกนั่งหน้าตักของคุณแม่ ให้มือแม่ประคองใบหน้าลูกไว้ ให้ตัวลูกโน้มมาทางด้านหน้าเล็กน้อย มือของคุณแม่กดอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งกระเพาะลูกพอดีหรือตรงบริเวณลิ้นปี่ จากนั้นทิ้งน้ำหนักตัวลูกมาที่มือของคุณแม่ ให้มือของคุณแม่นวดคลึงท้องเพื่อไล่ลม และมืออีกข้างของคุณแม่แถบที่หลังลูกเบาๆ จะลูบขึ้นหรือว่าลูบลงก็ได้ ควรใช้ระยะเวลาในการจับลูกเรอครั้งละประมาณ 10-15 นาทีนะคะ 2. นวดท้องไล่ลม ท้องไล่ลม 5 ท่าควรทำหลังจากที่ลูกกินนมไปแล้ว 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกอาเจียน 1. นวดท้องทาลูบหน้าท้อง ตั้งฝ่ามือขนานหน้าท้องลูกคุณแม่กางแขนออก ลูบลงล่างจากเหนือสะดือลงมาจากท้องด้านซ้าย นับ 1 นับ 2 นับ 3 แบบนี้คือ 1 รอบและทำซ้ำนะคะ 5 รอบค่ะ ท่าที่ 2 กรณีลูกของคุณแม่ท้องอืดมาก ให้คุณแม่ใช้มือหนึ่งข้าง จับขาลูกยกขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้มืออีกข้างทำท่านวดเหมือนท่าที่ 1 เลยค่ะ โดยลูบจากท้องที่เหนือสะดือนะคะ ลงมาทางด้านล่างตั้งแต่ท้องซ้าย ท้องกลาง แล้วก็ท้องขวานะคะ แบบนี้นับ 1 แล้วก็ทำซ้ำนะคะ 5 รอบค่ะ ต่อไปท่านวดท้องท่าที่ 3 ท่า Moon and Sun ให้คุณแม่ใช้มือขวาวางที่ตำแหน่ง 10 นาฬิกา จากนั้นวาดตามเข็มนาฬิกาแล้วมาหยุดอยู่ที่ตำแหน่ง 17 นาฬิกาค่ะ มือซ้ายของคุณแม่นะคะ วางที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาแล้ววาดตามเข็มนาฬิกา แล้วก็มาบรรจบหยุดที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เรียกว่า 1 ครั้ง ให้คุณแม่ทำซ้ำนะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันค่ะ ต่อไปท่าที่ 4 ท่า I love you เราจะนวดท้องลูกนะคะ เป็นรูปตัวอยู่ความนะคะ ตามผังของลำไส้เลยค่ะ ลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ จะวางตัวจากท้องล่างขวาขึ้นท้องบนขวา โค้งมาตามสะดือนะคะ จากท้องซ้ายบนแล้วก็ลงท้องซ้ายล่างนะ เริ่มนวดท้องลูกตามผังลำไส้เลยค่ะ เริ่มจากตัว I ก่อนเลย ตัว I ก็คือจะเป็นตำแหน่งนี้เนาะ I นะคะ จากนั้นนะคะ love นะคะก็คือเป็นตัว L นะคะ กลับหัวนะคะ จากท้องนะคะ ลงมาเป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะแล้วก็ U นะคะก็คือเป็น U คว่ำกับหัวแบบนี้นะคะ I love you แบบนี้นับ 1 จากนั้นเราก็ทำซ้ำนะคะ I love นะ you นะคะ แบบนี้ 5 รอบค่ะ สุดท้ายท่าที่ 5 ท่าปูไต่ค่ะ ให้คุณแม่นะคะ ไต่ท้องลูกจากท้องด้านหนึ่งมาอีกท้องด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้นับ 1 แล้วก็ทำซ้ำทั้งหมด 5 รอบค่ะ และจบด้วย 2 ท่าออกกำลังกายท่าที่ 1 นะคะ คือท่าเข่าชิดพุงนะคะ นับ 1-5 ครั้งไว้แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็คุณแม่ทำซ้ำทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ และสุดท้ายจบด้วยท่าปั่นจักรยานในอากาศค่ะทำประมาณ 5-10 ครั้ง
ควบคู่กับการกินยาขับลม แล้วก็ใช้มหาหิงค์ทาที่หน้าท้องก็จะช่วยทุเลาอาการท้องอืดในเด็กลงได้ค่ะ